สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับพลังงานคุณและเขานะคะ อันนี้มัน หลายๆคนถามมันคืออะไรแบบมันคือแรนดอมหรือเปล่า มันก็แบบคือคือกันมันไม่ใช่แบบ pickacard ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่าเหมือน อารมณ์คนเปิดไพ่อะตุ๊กพูดแบบนี้นะกันนะ มันจะเรียก collective หรือเรียกอะไรก็ได้นะคะ มันเหมือนแบบว่าพลังงานของคนเปิดไพ่ที่อยากจะเปิดให้กับคนที่ บังเอิญผ่านมาเจอ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยไม่ได้ระบุเจาะจงว่า เป็นใครอะไรยังไงนะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบบางคนคุณอาจจะ บังเอิญผ่านมาเจอแล้วตอนนี้ คุณอาจจะจูนติดกับตุ๊กอย่างเงี้ย หมายถึงคุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างและอยากได้คำตอบอะไรบางอย่างในในในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ ลองฟังเป็นเหมือนเป็นนิทานเป็นการเล่าเรื่องเป็นอะไรอย่างนี้ละกันค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ตรงกับคุณเลย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น คุณก็แค่มองแบบมุมมองว่า เอ้ย ความสัมพันธ์มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ให้มองมุมเป็นมุมมองอื่นๆไปนะคะ แต่ถ้าอะไรดีๆก็รับมันไว้ค่ะ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไปนะคะ ตุ๊กไม่ได้ระบุว่าพลังงานตอนนี้ที่ตุ๊กจะเปิดให้มันอยู่ในช่วงเวลาเท่าไหร่หรืออะไรยังไง แต่ว่าตุ๊กอยากให้ทุกคนไปจัดการความรู้สึกของตัวเองว่าคำทำนายวันนี้มันควรจะยังไงกับคุณอย่างเช่นคุณอาจจะคิดว่า ระหว่างที่คุณดูดวงอยู่เนี่ยระหว่างที่คุณฟังตุ๊กอยู่เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าขอให้คำทำนายที่มันเปิดมาอยู่แค่ในช่วงระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้แล้วกันนะเป็นคำตอบของเราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะแล้วแต่คุณเลยแล้วก็ใครรู้สึกว่าถูกใจอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายหรือคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันก็ได้นะคะก็ยินดีมากเลยชอบมากเลยเวลามานั่งอ่านคอมเมนต์แต่ละคนแต่ว่าถ้าคอมเมนต์ไหนไม่ดีตุ๊กขออนุญาตลบนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe กด Super Thanks ให้กันละกันค่ะสำหรับการสนับสนุนช่องให้เดินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ โอเคอย่างนั้นวันนี้ตุ๊กขอดูหน่อยค่ะ ว่าพลังงานวันนี้คุณและเขาเป็นยังไงพลังงานวันนี้ของคุณและเขาเป็นยังไง โอ้ไพ่ใบแรกมาก็สิบไม้เท้าเลยค่ะ มีความพยายามอะไรบางอย่างในการที่จะให้มันผ่านไปได้ได้เรื่อยอ่ะสำหรับใครบางคนนะ ที่คุณคิดในเรื่องของการกำลัง move on หรือความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะจบลงหรือต้องเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครยังไงก็ตามตุ๊กคิดว่าน่าจะไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นอ่ะตุ๊กดูแค่นี้ก่อนละกัน ไพ่มันเป็นไพ่ของ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วถ้ามันจบลงไปแล้วจริงๆนะคะหรือคุณมันอาจจะหมายถึงคุณ move on ได้แล้วเขา move on ได้แล้วมันจะมีการกลับมากันเป็นเพื่อนอีกครั้งค่ะแต่ว่าการเป็นเพื่อนในที่นี้มันการเป็นเพื่อนในแบบว่ามากกว่าเพื่อนอะ เออหรือถ้าบางคนนะคะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามความสัมพันธ์นี้มันจะอยู่ในรูปแบบของคนที่อยากจะขอพยายามอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อแต่มันเป็นการพยายามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่ยังอยากจะไปต่ออยู่อาจจะหมายถึงคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่ยังพยายามแต่ว่าเอ่อตุ๊กยังไม่ได้เห็นถึงการที่แบบมันจะยุติจริงๆถ้ายังไม่ยุตินั่นหมายถึงมันจะไม่ได้มีการยุติแล้วเริ่มต้นใหม่แต่มันจะเป็นการที่ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะสถานะแบบคนคุยมากลายเป็นเพื่อนสนิท หรือคนคุยมี commitment อะไรอย่างนี้ได้ แต่ตุ๊กยังมองไม่เห็นถึงเรื่องของ commitment นะคะ บอกไว้ก่อนว่ามันจะมีการแบบ ความพยายามของคนคนหนึ่งนะคะ นี่ไพ่ขึ้นหกเหรียญ มีไพ่ห้าไม้เท้า มันจะรู้สึกสับสนค่ะ นิดหนึ่ง ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีฝ่ายหนึ่งมองอีกฝ่ายหนึ่งในมุมมองที่ยกอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นไว้สูงมากๆบนหิ้ง แล้วก็รู้สึกดีมากๆที่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิต เอ่อ แต่ว่าในหนึ่งเขาก็ คนหนึ่ง อ่ะ คนหนึ่งแล้วกันนะ พูดคนหนึ่งก่อน คนหนึ่งเขาก็พยายามที่จะ พยายามที่จะ ไม่ ทำอะไรตามใจตัวเองจนให้เกิดปัญหา ในหนึ่งแล้วอาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้เขาอาจจะพยายามที่ เอ่อ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็น อยากจะมีความสัมพันธ์แบบไม่ ไม่ต้องผูกมัดหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าณตอนนี้เริ่มมีคิดบ้าง แต่ว่าก็เริ่มมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะ ใจหนึ่งมันก็รักอะพูดตรงๆนะความไอพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานหนึ่งใจหนึ่งก็รัก พลังงานใจหนึ่งก็อยากเก็บไว้แบบนี้ ใจหนึ่งก็อยากไปต่อ ใจหนึ่งก็แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดี แล้วก็รู้สึกสับสนไปหมดนะคะ แต่ก็รู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือการเข้ามาของคนคนนี้มันใช่แหละ แต่มันใช่แล้วมันไม่รู้ว่ามันกลัวว่าวันหนึ่งว่าจะจะต้องเสียไปหรือเปล่า หรือกลัวว่าวันหนึ่งจะคิดผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค มาต่อ ขอดูตัวคุณก่อน ตุ๊กขอดูตัวคุณก่อน ไพ่เป็น Eight of Coins แปดเหรียญนะคะ Daughter of Swords Nine of Cups ตุ๊กพูดตรงๆว่าจริงๆอ่ะตัวคุณอ่ะเปิดใจมากเลยนะ ตัวคุณพร้อม ตอนนี้คุณอาจจะพยายาม control ตัวเองอยู่ว่า ถ้าในอนาคตอ่ะมันจะเป็นไปไม่ได้คุณก็ เฮ้ยคลิปเนี้ยเหมือนกับอีกคลิปนึงเลยอ่ะ น่าจะคลิปคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า ตุ๊กรู้สึกได้เลยว่า energy มันเหมือนกันตรงที่ว่าคุณรู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมุติมันในอนาคตมันไม่ได้ไปต่อจริงๆ คุณจะไม่กังวลใจ เพราะคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันดูสูญเปล่าหรือไร้ค่า มันแบบเอาจริงๆนะ คุณทำอะไรลงไป มันเป็นเพราะว่าคุณพร้อมที่จะสู้ และสิ่งที่คุณทำลงไปเพราะคุณรัก แล้วคุณแบบ หวังดีจริงๆอ่ะ คือคนคนนั้นควรจะรับรู้ได้นะ เออ แต่ว่าไพ่คุณมันเป็นไพ่ของคนที่เราพร้อมนะ ถ้าสมมุติแค่เธอบอกว่าเฮ้ยเธออยากให้เรารอหรืออยากให้อะไรแบบเนี้ย แบบชัดเจนอ่ะ คุณพร้อมมากๆเลยอ่ะ แต่คุณก็แค่รู้สึกแบบบางทีคุณรู้สึกแบบ โชคชะตาของคุณมันคงไม่ดีเนาะ เราเป็นคนจะไม่มีคู่หรือเปล่า ไม่นะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่มีคู่ค่ะ และถ้าคนในวันนั้นที่คุณมี คุณจะได้เจอคนที่ดีด้วย เพราะไพ่คุณเป็นไพ่ของคนที่แบบ คือเราพร้อมที่จะให้ คุณพร้อมที่จะให้กับคนคนนี้ แล้วคุณไม่ได้หวังอะไรตอบแทนด้วย คือ energy คุณดีเขาควรรับรู้ได้นะคะ ไพ่สองไม้เท้าค่ะ มีไพ่สิบดาบจริงๆแหละ แต่ว่าบางอย่างมันทำให้คุณต้องติดอยู่กับตรงนี้ เอาจริงๆนะ คุณไม่อยากเสียคนคนนี้ไป แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็ไม่ได้อยากที่จะรั้งเขาไว้ คืออยากให้อิสระกับเขาแบบเต็มที่เต็มทางเลย ยังไงก็ได้ คือเห็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่แบบเออเจ็บอะ แต่มันไม่ได้เจ็บแบบเจียงตายอะ แต่มันรู้สึกเจ็บที่เราอาจจะไม่ได้ ความรักตอบกลับมาในแบบที่เราควรจะได้รับ แต่ว่าคุณก็แค่รู้สึกว่า ก็ยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆ แต่ว่าไพ่คุณก็เป็นไพ่ของคนที่ ถ้าถึงเวลาจะต้องปล่อยคุณก็จะต้องไปจริงๆนะ เหมือนคุณน่าจะมีแบบ กฎกติกาของตัวเองว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเขาเป็นแบบนี้ หรือวันหนึ่งเขาพูดเรื่องนี้ หรือวันหนึ่งเขามีแฟนของเขาเอง หรือวันหนึ่งเขานอกใจคุณหรืออะไรใดๆก็ตามไม่ว่าจะความสัมพันธ์ไหนอะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออวันนั้นคุณจะเป็นวันที่คุณตัดเขาได้จริงๆ เพราะว่าเหมือนคุณตกลงกับตัวเองแล้วว่า เอ้ย ถ้าเกิดวันนี้เขาเป็นแบบนี้ เราจะต้องตัดสินใจที่จะตัดเขาได้จริงๆ เออ เหมือนคุณตกลงกับตัวเองนะคะ แต่ว่าใจนึงมันก็ยังอยากมีเขาอยู่แหละ อืม ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ ตุ๊กขอดูตัวเขาหน่อย ไพ่เป็นสองถ้วย reverse เป็น Sun of Cup Daughter of Stu ห้าดาบ คนคนนี้ ตุ๊กไม่รู้นะ เขาอาจจะ ผ่านความรักที่มันคือไม่อยากจะพูดเลย พูดเหมือนกันทุกคลิปเลย แต่สัมผัสได้ว่าบางคนน่ะ คุณอาจจะไปดีลกับใครบางคนที่ เขาเคยมีความรักในรูปแบบหนึ่งอะ ในรูปแบบหนึ่งมาแล้วมัน มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ คือคุณว่าจะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มัน ตุ๊กยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะ สมมุติว่า คุณเป็นคนชอบคน ขาวตี๋สูงอะ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ไทป์ของคุณได้อะ คนคนนี้เขายังเป็นแบบนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่เขาชอบที่จะมีความรักกับคนประเภทนี้ แต่คุณไม่ใช่คนประเภทนั้นอะ เออ แต่ว่าเขาพยายามที่จะ เปิดใจ ไพ่เห็นไหม ไพ่ทอดสะบัด พยายามที่จะเปิดใจ กับความรักครั้งนี้ แต่ว่าในบางครั้งเขาแค่รู้สึกว่าคุณอะอาจจะเป็นคนที่ สร้างบาดแผลให้กับเขาเจ็บกว่าเดิมหรือเปล่า คือแบบเอาจริงๆนะ ตุ๊กพูดตรงๆโคตรแบบงี่เง่าเลยอะ แบบ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่ควรจะเอาใครไปเปรียบเทียบกับใครอะแต่เขาอะมันอยู่ใน คนที่ชอบเอาความรักใหม่ไปเปรียบเทียบกับความรักเก่า แบบแฟนเก่าเคยเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็กลัวแล้วก็แบบเหมือนเอามาจัดคุณอะทั้งๆที่คุณก็ไม่เคยเอ่ยปากพูดว่าคุณจะไม่เป็นแบบนั้นหรือคุณเป็นคนแบบนั้นหรืออะไรเลยก็ตามอะคือไพ่มันเห็นได้เลยมันเป็นไพ่ของคนที่กลัวค่ะแล้วคนที่คิดไปเองว่า มันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะแล้วก็ คือแต่แต่อย่างหนึ่งนะตุ๊กบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้เขาอ่อนไหวในความรู้สึกได้มากแบบ มากจริงๆมากแบบจน จนรู้สึกได้ว่าไม่อยากเสียคุณไปในชีวิตอะเออ ไพ่เป็นเก้าไม้เท้า reverse ค่ะ Justice The Lover อืมตอนเนี้ย เขากำลังพินิจพิจารณายาวิจารณายาววิจารพิจารณาอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ เร็วๆนี้มันอาจจะมีการตัดสินใจแล้วก็คิดแล้วว่าจะเลือกใครเข้ามาในชีวิต อันนี้นะคะสมมุติคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามหรืออะไรก็ตามมันจะมีการตัดสินใจในการเลือกค่ะแต่ว่าการเลือกในที่นี้มันต้องหมายถึงคนที่อยู่กับเขาหรือรับเขาได้ในหลายๆอย่าง แต่อันเนี้ยตุ๊กพูดเลยนะ ตุ๊กไม่ได้มองเห็นคนอื่นแต่ตุ๊กรู้ว่ามันอาจจะมีการเปิด choice ของเขาหรือการมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแต่ตุ๊กแค่รู้สึกว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ energy อ่ะมันหมายถึงตัวคุณอันนี้แบบมันมีคนนึงค่ะเคยมาคอมเมนต์ตุ๊กบอกว่า รับเงินมากี่บาทดูอวยเขาเหลือเกินเอาจริงๆนะตุ๊กอ่ะไม่ไม่อยากจะอวยใครนะจริงๆอ่ะถ้าคุณสังเกตตุ๊กดีๆนะบางทีตุ๊กอ่านไพ่อะไรบางอย่างอ่ะตุ๊กเหมือนจะหยุมหัวฝ่ายคู่กรณีคุณด้วยซ้ำไป แต่อันเนี้ย energy เนี้ยตุ๊กรู้สึกได้ว่าคนคนนี้กลัวจริงค่ะกลัวความรักกลัวมากเลยกลัว ตุ๊กว่าเขาเห็นแก่ตัว เขากลัวว่าเขาจะเสียใจแต่เขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะเสียใจพูดอย่างนี้แล้วกัน แล้วเขา สุดท้ายแล้วเขาจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองอะตุ๊กคิดว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะเพราะเขาจะขาดขาดคุณไม่ได้เขาจะ ตุ๊กว่าบางทีคุณอาจจะไปสร้างอะไรบางอย่างที่มันดีมากๆให้ให้กับเขาได้รู้สึกแล้วมันเหมือนตอนนี้คุณก็อาจจะทำอะไรบางอย่างเช่นคุณอาจจะหายไปหรือคุณอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างให้เขาจะต้องเลือกหรือต้องตัดสินใจอะแล้วตุ๊กคิดว่าเขาจะตัดสินใจที่จะเก็บคุณไว้เลือกคุณไว้แล้วก็ จะหนีจากอะไรบางอย่างที่มันเป็นภาพลวงตาค่ะคือคนคนนี้คือไพ่ Seven of Swords สำหรับเนี้ย คือตุ๊กเคยอ่านความหมายตอนแรกอะตุ๊กคิดว่าคนคนนึงจะวิ่งกลับไป Dark side ไม่วิ่งเข้าหาแสงสว่าง แต่ว่าพอเขาดูดีๆแบบว่าไอ้ทางแสงสว่างมันมีแต่แบบ คุณดูนะ มันจะเป็นแบบเหมือนทางแสงสว่างมันก็จะมีแต่ฝุ่นแต่อะไรอะแต่ว่าใน dark side จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์อะมันเหมือนกับคนที่เขาเขาควรจะเลือกอะไรที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เขาเคยไปอะค่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาหนีมาตลอดก็ได้ แล้วเขาก็ ต้องหนีจากตรงนี้ให้ได้อะตุ๊กคิดว่าเขาจะเลือกที่จะยอมเปิดใจพัฒนาความสัมพันธ์ หรือยอมที่จะ เปิดใจกับคุณอะในอีกรูปแบบหนึ่งให้คุณได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงในความสัมพันธ์ แต่ว่าตุ๊กขอดูเขาต่ออีกนิดนึงค่ะ คนคนนี้ ใบนี้คือ Marika of Coins โอเค โอเค อืม โอ้ เขากลัวคุณเหมือนกันนะ ตุ๊กคิดว่าเขาแอบกลัวคุณนะคะ เขาก็แอบกลัวว่า คือยังไงมันก็ยังเป็นเรื่องของความกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่โชคดีแล้วไปต่อไม่ได้ เขากลัวว่าคุณจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด เขากลัวว่าร่างมารของคุณจะออกหรืออะไรประมาณนี้ เออ ตุ๊กบอกได้เลย แล้ว คือตุ๊กคิดว่าเขาคิด คิดลบไปนิดนึง อะ ณ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเขา ตุ๊กคิดว่าเขาคิด คิดลบไปมากกับความสัมพันธ์หรือกับอะไรก็ตาม คือกับตัวคุณน่ะ ตุ๊กคิดว่าเขาคิดดี แต่พอมาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ หรือพอจะก้าวไปต่อหรืออะไรก็ตามอะ ตุ๊กคิดว่าเขา ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ แต่เราก็ค่อนข้างที่จะขาด แล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าในใจหนึ่งอะ ตุ๊กบอกได้เลยว่าเขา คนคนนี้คิดถึงคุณมาก แล้วคนคนนี้รู้สึก มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา พูดอย่างนี้แล้วกัน มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา หรืออาจจะแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา หรืออะไรก็ได้ แต่พยายามที่จะ control ตัวเองนะคะ อืม เขากลัวว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่โชคดี อืม อย่างนั้น ตุ๊กขอดู outcome หน่อยค่ะ ตุ๊กขอดูบทสรุปของความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ขอดูบทสรุปของความสัมพันธ์หน่อยค่ะ หาไพ่ใบแรกได้ The Lover ค่ะ สามดาบอ่ะ ทำไมสามดาบมา อืม อ่ะโอเค สถานการณ์บทสรุปนะคะ ตุ๊กคิดว่า เขาอาจจะเลือกผิด บางทีแล้วเขาอาจจะมี choice จริงๆ แล้วเขาก็เลือกผิด แล้วรู้แล้วว่าผิด แล้วก็หันหลังกลับค่ะ เอ่อ ตุ๊กจะบอกได้เลยว่าบางทีถ้าเกิดสมมติคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เงียบไป แต่ต้องเงียบไปเป็นเดือนนะ บางทีเขาอาจจะไปเปิดใจให้กับใครบางคน แต่ว่าสุดท้ายเราคุยเราไม่ได้ คุยแล้วมันไม่ได้จริงๆ แล้วก็ในหนึ่ง เอ่อ อาจจะเป็นการพูดคุยกันแล้ว รู้สึกว่า เหมือนคนคนนั้นเขาอยากเปิดตัว แต่เขาให้คนคนนั้นเปิดตัวไม่ได้ เพราะหนึ่งเลยกลัวคุณเสียใจ อย่างหนึ่งนะคะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณยังเป็น number one เสมอ แล้วสุดท้ายอะไรที่เขาคิดในใจว่าคุณไม่น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คุณไม่ได้คนในแบบที่เขาวางแผนเอาไว้หรืออะไรใดๆก็ตาม คุณไม่ใช่คนที่อยู่ใน world ของเขาหรืออะไรก็ตาม มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันตีกลับกันหมด จากการที่มีข้อเปรียบเทียบ อาจจะจากคนใหม่หรือจากคำพูดของใครก็ตาม แล้วมันทำให้รู้ว่าทุกๆคำพูดของคนใหม่หรือทุกๆคำพูดของ คงยังไม่ใช่คนใหม่อะค่ะเป็นคนคุยใหม่ หรือทุกๆคำพูดของคนรอบตัวเขาอะ ทุกๆคำพูดมันมีคุณอยู่ในนั้น มันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมี history ของคุณอยู่ในนั้น คือแบบบางทีอาจจะหมายถึงว่า เนี่ยไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นสถานที่ที่คุณเคยไปกับเขา หรือพูดเรื่องอะไรบางอย่างแล้ว เขานึกขึ้นมาได้ว่าคำพูดนี้คุณเคยพูด มันจะเป็นอะไรแบบนี้หมด ตุ๊กคิดว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะตามหลอกหลอนเขานะ แต่ว่าในในเดียวกันน่ะ เขาจะรู้สึกได้เลยว่าคุณเงียบมาก แล้วก็นิ่งมาก มันเหมือนคุณจะ move on จากเขาได้จริงๆ และเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ควรที่จะต้องทำอะไรเลยที่แบบหมายถึงไม่ควรที่จะต้องทำอะไรเลยในที่นี้หมายถึงเขาไม่ควรที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆหรือใครใดๆก็ตาม และเขาก็ไม่ควรที่จะบังคับตัวเองมากจนเกินไปอ่ะไพ่เขามันเหมือนปิดหูปิดตามาตลอดนะตอนนี้ตุ๊กคิดว่า เขา พอเขารู้ได้ว่าคุณ move on ไปจากเขาจริงๆอ่ะมันเหมือนเขาจะไม่ได้อยากให้คุณไปไกล เขาจะอยากดึงคุณกลับมานะคะ แล้วมันชัดเจนที่ว่า เอ่อ มันเหมือนเสียสิ่งที่มีค่าไปอ่ะ คนเรามันเหมือนเสียสิ่งที่มีค่าแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งค่ะ แล้วก็จะเป็นการตัดสินใจแบบว่าไม่ต้องอะไรแล้ว แล้วก็เหมือนพยายามว่าขอโอกาส พูดได้เลยว่า เอ่อ ขอโอกาส คือไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์อะไรก็ตาม มันจะมีเรื่องของการขอโอกาสอีกครั้ง แล้วก็รู้แล้วว่าต่อให้เขาเดินหน้าไปยังไง แต่ถ้าเกิดข้างหลังมันไม่ได้มีคุณหรือไม่ได้เดินจับมือคุณไปอะ ทางข้างหน้ามันไม่ได้โปร่งโล่งสบาย แล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้มีความสุขกับเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเขาควรที่จะทำอะไรให้ ให้คุณได้รู้สึกมั่นใจว่า เฮ้ย การที่คุณอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ เราอยู่ด้วยกัน มีกันและกันเนี่ย มัน มันคือความสุข มันเหมือนกับว่า บางทีคุณกับเขาอะ ตุ๊กว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาน่าจะสร้างความสัมพันธ์ตนมันเป็นมิตรภาพที่ดีๆไปแล้วอะ แล้วตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้อยากจะเสียตรงตรงอะไรตรงนี้ไปจริงๆนะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ อืม บางคนคบชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วมันเหมือนกับมันมีความแตกต่างหรือความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างมันเลยทำให้ตุ๊กคิดว่าเขาอาจจะไขว้เขวไปสักนิดนึง แต่เอาจริงนะไพ่ตัวคุณเองไม่ได้ไขว้เขวเลย รักก็คือรัก แต่เขานี่เหมือนประมาณว่ารักนะ แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ รักนะมันไม่ใช่อ่ะ เออ first ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการยืดออกไปอะค่ะ บางคนถ้าคุณคิดว่า บางคนคุณเข้ามาดูแล้วความสัมพันธ์คุณมันอาจจะล่อแร่หรือมันจะหายหรือมันจะตัดหรือมันจะเลิกหรืออะไรก็ตามอะ มันจะมีการ ต่อไปอีก ให้แบบเป็น energy ที่ทำให้รู้ว่า ถ้าการกลับมาอีกครั้งอะ เขาจะต้องเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วมันเหมือนกับว่าเขาจะมาขอโอกาส แล้วคุณจะต้องให้โอกาสเขา อีกครั้งจริงๆอะ ในการที่จะแบบต้อง ต้อง ต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องทำอะไรใหม่ๆ ต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ ตุ๊กคิดว่าบางทีแล้วการที่แบบหายหายกันไปบ้าง มันอาจจะทำให้ต่างคนต่างตื่นรู้ก็ได้นะ ว่าจริงๆแล้วมันคิดถึงกันหรือเปล่านะคะ ตุ๊กขอดูลูกเต๋าหน่อย โอเค มันเป็นช่วงพักเบรกค่ะ นี่ไง ขอโอกาส ขอ ขอความรู้สึกใหม่ๆ อืม โอเค ถึงเวลาแล้วค่ะที่คิวปิดจะต้องทำงานนะ ตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆค่ะ จริงๆตัวนี้ก็คล้ายๆ judgment นั่นแหละ มันจะมีการตัดสินใจค่ะ มัน มันมีการแบบเบรก แล้วมีการนั่งคิดไตร่ตรองมากๆว่าจะต้องทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เดี๋ยวจะมีการกลับมาของใครบางคน หรือมันถ้ายังไม่ได้เจอกันหรือจบกัน หรือมีตอนนี้มีปัญหากัน นั่นหมายถึงการที่เขาจะตัดสินใจแบบแน่วแน่ว่าเป็นการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะค่ะ ไอสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำทุกอย่างอะมันถูกต้องไปหมด มัน มันตรงกระบวนการไปหมด แล้วแบบมันไม่มีอะไรที่จะมันดีไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเฉลิมฉลองก็ได้นะคะ แต่ว่ากว่าจะได้คนคนนี้มาใน ในวันที่คุณก็แบบเหนื่อยล้าเต็มทนน่ะ คุณก็อาจจะให้อภัยเขา แล้วคุณจะไม่ได้ระแวงเขาหรือรู้สึกแย่กับเขานะ แต่คุณก็จะแค่รู้สึกว่า เออ คุณจะมานั่งถามใจตัวเองอีกครั้งนึงอะค่ะ ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ได้จริงๆหรือเปล่าอะ เออ มันเหมือนกับว่าคุณก็โอเคนะที่เขากลับมา แต่คุณจะรู้สึกว่าแบบ ครั้งหน้ามันจะมีอีกไหมอะไรประมาณนี้ ถ้าครั้งหน้ามีอีกคุณ จะต้องทำยังไง หรือบางทีมันอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่คุณให้โอกาสให้อะไรก็ตาม แต่ว่าคุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ตุ๊กเอาใจช่วยทุกคนนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ